สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการนะฮะ แหม หลากหลายที่ฉลองนะฮะ ในคืนเขาดาวน์นะฮะ เสียงสนั่นหวั่นไหวนะฮะ ทั่วสารทิศนะฮะ หนึ่งปีเราจะมีหนึ่งครั้งนะฮะ ผมก็จุดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ขอให้เป็นอีกปีนะฮะที่ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะฮะ เห็นไหมฮะ เสียงบึมบึมบึมนะฮะ ก็เป็นสัญญาณบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนของวันที่ หนึ่ง มกราปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเป็นทางการนะฮะ โอเค ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะฮะ เติบโตในการงานที่ดีนะฮะ อุ้ย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะฮะ ขอให้เป็นปีที่สมหวังสำหรับทุกคนนะฮะ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวพวกคุณด้วยนะฮะ โอเค แหมบรรลัยกันเลยนะฮะ โอ้โห รอมาปีเดียวนะฮะ ข้ามไปปี เจ็ดสิบ เลยได้ไหมฮะ <laughs> ข้ามไปปี เจ็ดสิบ ได้เลยไหมฮะ เขาดาวมันไวมากนะฮะ แป๊บเดียวเองนะฮะ ก็แหมปี สองพันยี่สิบห้า ก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ สองพันยี่สิบหก บางคนวันนี้ก็ทำงาน ผมก็ทำงาน เลิกสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ วันแรกเลยนะฮะ วันแรกเลยนะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะแค่อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทขอบคุณมากๆนะฮะ ถึงแม้ว่าช่องผมจะไม่ได้ดังเหมือนคนอื่นนะฮะ แต่ผมก็พยายามที่จะหาอะไรใหม่ ๆ มาทำเรื่อยๆนะฮะ โอเคก็สวัสดีปีใหม่กันล่วงหน้านะฮะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ เราจะลงกันในคืนนี้เลยนะฮะ ลงเสร็จกี่กี่ทุ่มไม่ทราบนะฮะ โอเค Happy New Year นะฮะ สุขสันต์วันปีใหม่สำหรับทุกคน